แกะพิมพ์สวยงามนะ ลายเส้นแบบนี้นะครับ อาจารย์คงวัดแค ฟอนต์คมชัด ข้างบนจะมีอักขระนะครับ ข้างบนมีอักขระนะ มา เป็นแท่งเลยคมมากๆพื้นเหรียญตึง นะครับ ตึงมากๆฮะเห็นเส้นขนแมวตามพื้นเหรียญแบบนี้เลย นะครับนี่ สวยเดิมนะ ผมเปิดไว้250 บาทรวมส่งนะครับหลังขุนแผนนะครับสายขุนแผนไม่ควรพลาดนะครับราคาสุดเบานะ250รวมส่งก็ตกค่าพาแค่200นะค่าจัดส่ง50 บาทนะครับมีองค์เดียวเลยองค์ตามในคลิปนะใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม นี่ข้างล่างกำกับขุนแผน มาคมชัดมากๆนะเห็นไหมดูตัวนอนหนูแบบนี้เป็นแท่งเลย นะครับ9 กุมภาพันธ์ 17อายุพระ51